สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Mitsubishi Triton ปี ศูนย์เก้า ตัวสูง สีดำ เกียร์ออโต้นะคะ บอดี้เดิมๆค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ รถสภาพสวยเดิมทั้งคัน ช่วงล่างแน่นๆค่ะ แต่ว่ามาด้วยราคาตัดเงินสดนะคะ คือก่อนเก็บงานค่ะทุกท่าน ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เงินสดนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เชื้อเพลิงดีเซล เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน โล ต่อรองราคาหน้ารถกันได้นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ มีกุญแจรีโมทค่ะ มีกระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องเล่นจอทัชสกรีน พวงมาลัยพาวเวอร์ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ มีไฟตัดหมอก ล้อแม็กสวย มีบันไดข้างด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาด มีกันชนท้าย รถบ้านพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น เอกสารครบ เล่มมีครบเลยค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ทางด้านของแอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ